เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ JIRO Rangers นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาทำการสุ่มอืมนี่เลย ตู้ฉลองครบรอบ สิบ ปี กาชาชนิดพลังครับผม ผมนะครับมีตั๋วครบรอบ สิบ ปี เก้าสิบห้า ใบ ตัวที่ผมอยากได้นะครับ ก็จะเป็นตัวเดิมครับผมบราวยมทูต เอ้ย ผิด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 ครับขออภัยครับทุกคนบราวมายากลอ่าเราแต่ตู้นี้เราไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าเราเราได้ไอตัวไวท์ซูชิมาแล้วนะครับ เรามาทำการเปิดล่าบาวมายากลกันดีกว่า เรามีแต่วันนี้นะครับ ผมจะสุ่มทั้งหมด สี่ ไอ ดี ครับผม โอเคครับ มาที่ ไอ ดี แรกก่อนเลย ยัดเลยครับ สามสิบ ตัว ไม่รอครับ กดเลยฮึบ โอ้โห บอสออกกำลังกาย โอ้โหฮะฮัลโหล เฮ้ย อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โห มูลเต็มแผงนะครับ ไม่เป็นไรครับ มาทำการอีกรอบหนึ่งดีกว่า หนึ่ง สอง สาม คลิกที่บาวมายากลนะครับ มาครับ เขาบอกว่าบาวมายากลนะครับ ออกยากมากๆ ผมจะต้อง โอ้โห ทุกคน ไม่ได้ว่ะ เหลืออีกแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ มาครับ ยัดรอบสุดท้าย บาวมายากล มา ฮึบ โอ้โห นั่นไง เฮ้ย โอ้โห ซีดปากเลย มาครับ เราสุ่มสักรอบหนึ่งนะ เพื่อมันจะออก ฮึบ โอ้โห แมวกวัก ไปเลยครับ ไปที่ ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่า มาครับ ไปอยู่ที่ ไอ ดี สอง ของผมนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ดสิบ ตัวครับ มาครับ ตัว ตัวเดิมนะครับ บราวมายากล มาครับ กดเลย มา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  เอาหน่อย ฮึบ โอ้โห เฮ้ย ปลากระทง อื้อหือ ถ้าบราวมายากลออกนะครับ ผมว่าโคตรโชคดี แต่หลายๆคนนะที่ผมไปดูมานะครับ บอกว่าออกได้ยากมากๆ เอาไงต่อดีวะ แต่ใจผมก็อยากเปิดตู้นี้นะครับ เพราะว่าผมอยากได้ตัวไวท์ซูชิมาอยู่ที่ ไอ ดี นี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราทำการเปิดล่าเปล่ามายากลกันต่อ มาครับ กดต่อ ไม่รอช้า ฮึบ หุย เฮ้ย ตัวทุกคนครับ ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ บอสเค โอ้โห โอ้โห เฮ้ย หืม อ้วมวะ ผมอ้วม ผมเจ็บหนักอะ่ะ เปิดเลยนะครับ เราสุ่มให้หมดไปเลย ครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่ได้ก็เกลือครับ โอ้โห สมชาย น้องชายพี่ มีกบไหมวะ อุ๊ย ผม สักรอบ สักรอบ ขอกบฟ้า สักสามตัวไป หนึ่ง มาหนึ่งครับ มาสอง อีกตัว โอ้โห สองตัวไม่เป็นไรครับผม สองตัว สองตัว ไปอยู่ที่ ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่า ไปครับ โอเคครับ ก็อยู่ที่ ไอ ดี หลักของผมกันแล้วนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ ผมไม่อยากได้ตู้นี้ว่ะ แต่ ไอ ดี นี้ผมขอทำการเปิดตู้นี้ละกัน นี่ ผมต้องการดาวินชีของตู้นี้นะครับ คือผมไม่เปิดตัวนี้เพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมมีแต่สายแทงนะ ผมไม่ต้องการแล้ว ผมต้องการไหวพริบ มีได้มีแค่สามสิบตัวนะครับ โอกาสสุ่มแค่รอบเดียว รอบสุดท้ายนะครับ ไป ภาวนา ผมจะไม่กดนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หลักของผม ผมอยากอยากได้ตัวดาวินชีจริงๆ ขอได้ไหม ลูกสีฟ้า โอ้โห ข้าวน้อยว่ะทุกคน กดเลย โห ที่สาม เฮ้ย ไม่มีโชว์อะตัวที่สี่ ตัวที่ห้า เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมได้ดาวินชี ไอ ดี หลัก ผมต้องการ yes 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 อุ้ย ผม ผมได้ดาวินชี ไอ ดี หลักแล้ว น่าจะเกิดแล้วนั้น ผมเอามาแทนตัวเลยดีวะ เอากันขอดูก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับ ไปอยู่ที่ ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี สุดท้ายของผมกันเลย เอาละครับ ก็อยู่ที่ ไอ ดี สุดท้ายของผมกันแล้วนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ รอบที่แล้วนะครับ เปิดได้ตัวของดาวินชีไป รอบนี้นะครับ ขอมายากลกันแล้วกัน มาครับ มีกี่ใบวะ ไอ ดี นี้ ขอดูก่อน โอ้ย เจ็ดสิบใบ น่าจะได้อยู่ครับ หวานเลย เจ็ดสิบใบ มาครับ ทำการกดเลย ขอบราวมายากล ใช้สูตรเดิมนะครับ ผมจะไม่กด ผมจะไม่รีบ ผมว่าน่าจะออกแน่นอน มาครับ โอ้ย สีเขียวนะผมว่าได้ โบ๊ะ โอ้โห มือกีตาร์ ฮึบ ตัวที่สาม โห ยังไม่ได้ว่ะ โห เฮ้ย นั่น โห เกลือครับ เกลือ ขอสุ่ม ห้าครั้งแล้วกัน รอบหนึ่ง ไป มากด โอ้ย คนนี้นักเรียนตัวนี้นะครับ ก็เล่นได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ดีเลยตัวหนึ่งมาครับ รอบใบห้าใบสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะสุ่มสามสิบใบ โอ้โห ตัวกาก เอาไงดีวะทุกคน มา ไปเลย ไม่รีรอ ถอนหายใจนะครับ แล้วไปกันต่อ รอรอรอ บราวมายากล เมื่อกี้ ไอ ดี หลักผมได้ดาวินชีไปแล้วนะผม ไอ ดี นี้ผมขอบราวมายากลละกัน โอ้โห เจสสิก้า ตัวนี้ไปวิ่งได้นะครับ โอ้โห มาสองตัว มาแค่สองตัวนะครับผมก็ไม่อยากเปิดต่อแล้ว โอ้โห ตัวไม้ อือหือ โอ้โห เฮ้ย กี่ตัวแล้ววะ โอ้ไม่ได้ครับ บาวมายากล จบกัน ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าถ้าผมเนี่ยจะสร้างกิลด์ขึ้นมาเนี่ย จะมีใครเข้ามาอยู่กิลด์ของผมไหมครับ อ่ะ เดี๋ยว ผมว่าผมจะสร้างกิลด์ขึ้นมานะครับ ก็ใครอยากเข้านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะสร้างหรือเปล่า โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ผลประกอบการนะครับ อยากได้มายากลนะครับ แต่ได้ดาวินชีมาแทน แต่ไม่เป็นไรครับ ได้มาในดีหลักครับ ก็ภูมิใจแล้ว โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันครับทุกคน